เราต้องเปลี่ยนจากเรื่องที่คนอื่นเขาคิดว่าเป็นเรื่องแปลกประหลาด หรือว่ามองเป็นเรื่องว่ามันไม่ปกตินะครับ เราก็ต้องทำให้มันเป็นเรื่องปกติทำให้มันเป็นเรื่องไม่ประหลาดนะครับ แล้วเราจะรุ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะมาขยายความนะครับว่ามันเป็นยังไงมันคืออะไรนะครับ ก็คือถ้ามันเป็นของใหม่นะครับ หรือของที่คนไม่คุ้นเคย ส่วนใหญ่เนี่ย คนก็จะมองว่ามันเป็นเรื่องแปลกใช่ไหมครับมันเป็นของประหลาด แล้วคนก็ไม่ค่อยยอมรับใช่ไหมครับ ทุกเรื่องเลยสังเกตดูนะครับ ไม่ว่าที่ไหนไม่ว่าสังคมไหน แต่ถ้าเรารู้ เรียกว่ารู้รู้หลักเกณฑ์นี้รู้หลักการเนี้ยเราก็ทำให้มันเป็นเรื่องธรรมดา ให้เราทำว่าเราทำว่าเป็นเรื่องธรรมดา แล้วให้คนอื่นเขาคล้อยตามว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา ที่เขามองว่ามันเป็นเรื่องแปลกน่ะเขาอะเป็นคนแปลกอย่างเงี้ยนะครับ แล้วต้องทำแบบนี้ แล้วชีวิตเราจะรุ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับ มีตัวอย่างให้ให้ดูนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ที่ที่ผมพูดมาเนี่ย ว่ามันเป็นเรื่องแปลกเดี๋ยวผมขอเช็คภาพและเสียงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะทวนหัวข้ออีกทีหนึ่งนะครับ ว่าหัวข้อวันนี้ก็คืออะไรที่คนอื่นเขามองเป็นเรื่องแปลกเนี่ย เราต้องทำให้เขาเข้าใจนะครับว่าไอ้ที่เขามองเรื่องแปลกเนี่ย มันไม่แปลกประหลาดหรอกนะครับ แล้วเราทำว่าเราทำให้มันเป็นเรื่องปกติซะเป็นเรื่องปกติ แล้วไอ้เขาที่เขาที่มองเราว่าแปลกเนี่ยเขานี่แหละเป็นคนแปลกอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราเป็นผู้เราเป็นฝ่ายชนะ แล้วเราก็จะรุ่งนะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับ เช่น ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยเรื่องออนไลน์ก็ได้การการซื้อขายออนไลน์ ก่อนหน้านี้ไม่นานนักหรอกในเมืองไทยเองก็ก็เนี่ยถ้าเป็นเรื่องออนไลน์ ซื้อขายบนออนไลน์ คนจะไม่กล้า ไม่ค่อยยอมรับ กลัว กลัวต่างๆนานากลัวความเสี่ยง กลัวว่าโดนหลอก กลัวโดนหลอกนี่ก็เยอะ กลัวว่าสั่งแล้วไม่ได้ของ กลัวแล้วเดี๋ยวเงินศูนย์ใช่ไหมครับ อันเนี้ยเป็นความกลัว คนส่วนใหญ่ก็จะมองว่ามันเป็นเรื่องแปลก เป็นเรื่องประหลาดใช่ไหมครับ พอมาถึงจุดจุดหนึ่งซึ่ง อย่างเนี่ยยุคนี้ยุคโควิดเนี่ย สถานการณ์เปลี่ยนไป คนจำเป็นต้องมาซื้อออนไลน์ใช่ไหมครับ ไอ้จากเรื่องแปลกเนี่ยเขาก็เลยมองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาไปละ ใครๆก็ซื้อ ใครๆก็ซื้อขายออนไลน์กันเป็นว่าเล่น ไอ้คนที่ไม่ซื้อออนไลน์เอ๊ะ ก็เลยมองว่ากลาย คนที่คนที่เอ่อไม่เคยซื้อออนไลน์แล้วมองเขาเป็นเรื่องแปลกกลายเป็นว่า คนไม่ซื้อตอนเนี้ย เป็นตัวแปลกประหลาดไปละ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น เราต้องเอาบทเรียนอย่างเงี้ยมาใช้ในทุกๆเรื่อง คนที่เขาเดิมเขาคิดว่าเป็นเรื่องแปลก เราต้องทำให้ เขาคิดทำให้เขาอะเป็นคนแปลก ไม่ใช่เรา นะครับทำให้เขาเป็นคนส่วนน้อย อย่างเงี้ยเขาเป็นตัวประหลาดตัวแปลก ซะ นะทำให้เขาเป็นคนแปลกซะแล้วเราเป็นผู้ชนะ แล้วผมจะมาบอกว่าที่ผมสื่อความหมายเนี่ยมันคืออะไร ยกตัวอย่างก็คือเรื่องออนไลน์ใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง ใช่ไหมครับออนไลน์เมื่อก่อนเรื่องบัตรเครดิตใช่ไหมครับก่อนหน้าออนไลน์ก็คือเรื่องบัตรเครดิตเมื่อก่อนคนก็กลัวบัตรเครดิตไม่กล้าใช้เห็นไหมครับ คนก็กลัวว่ามันเป็นเรื่องแปลกเรื่องประหลาดกลัวความเสี่ยง อะไรที่เป็นของใหม่คนจะกลัวทั้งหมดเลยนะครับคนจะกลัวทั้งหมด ทีนี้ เอาเรื่องที่ผม จะบอกเลยนะครับ เรื่องที่ผมจะบอกเนี่ยเช่น การขายออนไลน์แบบ pre order หรือแบบ dropship หรือแบบไม่สต็อกเนี่ย บางคนเนี่ยก็ยังมองว่ามันเป็นเรื่องแปลก นะครับมองว่ามัน มีความเสี่ยงหรือเปล่า คนก็ไม่กล้าซื้อเช่น พอบอกว่าเป็นสินค้า pre order สินค้า dropship ไม่ต้องสต็อกของ แล้วคนจะซื้อเนี่ยต้องรอเวลา อาจรอเวลาอาจจะเจ็ดวันสิบสี่วันยี่สิบวันนะครับอย่างนี้เป็นต้น ถ้า คนที่เขาไม่คุ้นเคยเขาจะมองว่าเป็นเรื่องแปลกประหลาด นะครับสวัสดีครับโค้ชปู นะครับโค้ชปูนะครับยินดีอย่างยิ่งครับยินดีต้อนรับครับสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดในหัวข้อ อ่าเรื่องเราต้องทำให้ เรื่องที่คนอื่นเขาคิดว่าเป็นเรื่องแปลกเนี่ย เราต้องทำให้เป็นเรื่องปกติทำให้เป็นเรื่องธรรมดานะครับ แล้ว คนที่เขาคิดว่าเป็นเรื่องแปลกเนี่ย เขาจะเป็นคนแปลกประหลาดไปเอง อย่างเงี้ยแล้วเราก็จะเป็นผู้ชนะ ทำให้เป็นเรื่องธรรมดาซะ นะครับอันนี้เป็นเคล็ดลับอันหนึ่งนะครับเราต้องทำแบบนั้นนะครับแล้วก็เราเป็นผู้ชนะแล้วเราก็จะรุ่ง ทุกๆเรื่อง นะครับยกตัวอย่างเรื่องออนไลน์ ก่อนหน้านี้คนคิดว่าการขายออนไลน์เป็นเรื่องประหลาดเรื่องแปลกเห็นไหมครับ พอถึงสถานการณ์บีบบังคับในยุคโควิด การสั่งซื้อออนไลน์เนี่ยเป็นเรื่องปกติไปเลย ไอ้คนที่บอกว่าออนไลน์เป็นเรื่องแปลกตอนนี้เขาเป็นคนเป็นคนแปลกไปแล้ว ใช่ไหมครับ คนที่ไม่สั่งออนไลน์เป็นเรื่องแปลกเพราะคนส่วนมาก พอได้สั่งออนไลน์ ติดใจ นะครับติดใจมันไม่ได้มันไม่ได้เสี่ยงไม่ได้แปลกอย่างที่คิดเหมือนเมื่อก่อนนะครับ คนที่ไม่เคยสั่งมาก่อนเลยพอได้สั่งครั้งสองครั้งเขาก็ติดใจ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ของกิน จากเดิมที่ไม่เคยสั่งออนไลน์ สั่งทุเรียนตอนนี้หน้าทุเรียนสั่งทุเรียนมาก็ได้ทุเรียน ได้ทุเรียนดีกว่าด้วยที่ไปซื้อเองนะครับ คุณภาพดีกว่าเพราะได้ซื้อจากสวนโดยตรงอย่างเงี้ยแล้วก็ส่งจากสวนโดยตรง สั่งมังคุดสั่งเงาะสั่งลองกอง ได้ของดีๆจากสวนโดยตรงเห็นไหมครับกลายเป็นเรื่องดีเรื่อง เรื่องไม่แปลกเลย นะครับ คนที่ เคยคิดว่าแปลก ตอนนี้เขาเป็นตัวประหลาดอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วผมก็มาเทียบ มาบอกว่า ตอนนี้ การขายออนไลน์แบบใหม่นะครับเรียกว่า pre order หรือ dropship บางคนยังคิดเป็นเรื่องแปลกอยู่ไม่กล้าซื้อเสี่ยง กลัวเสี่ยง ว่าต้องรอสิบสี่วันรอยี่สิบวันรอเจ็ดวัน เขาก็จะมองว่าเป็นเรื่องแปลก มีความเสี่ยงไม่กล้าซื้อ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราถ้าเราจะทำ pre order ทำ dropship เราต้องทำว่ามันเป็นเรื่องปกติ เหมือนกับออนไลน์ทำไปต้องเป็นเรื่องปกติ ตอนนี้เขาถามว่า มีหน้าร้านไหมอยากจะมาดูสินค้าตัวอย่าง เราตอบไปเลยนะครับว่า สินค้าหน้าร้านของเราคือหน้าร้านออนไลน์ ร้านของเราคือร้านออนไลน์ หน้าร้านนั้นมันเป็นเรื่องโบราณไปแล้ว นะครับบอกว่าแต่เราผมไม่พูดอย่างนั้นนะครับผมไม่ได้ไม่บอกว่ามันเป็นเรื่องโบราณนะครับผมบอกว่า เราไม่มีร้านออฟไลน์แล้วนะครับ เรามีร้านออนไลน์นะครับ คือพยายามพูดแบบนี้ บ่อยๆนะครับให้เขารู้ว่าไอ้ร้านออฟไลน์มันเชยนะครับไม่มีไม่จำเป็น ดูอย่างปัจจุบันนี้ โควิดเนี่ย มันทำให้ร้านออฟไลน์เนี่ยปิดไปทั้งนั้นเลยเห็นไหมครับ ทั้งที่ปิดไปโดยปริยายปิดเองหรือโดยบังคับปิดโดยรัฐบาลเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นบทเรียนเลยนะครับว่าไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านเห็นไหมครับ การมีออฟไลน์นั่นแหละ เป็นความเสี่ยงเป็นเรื่องแปลกเรื่องแปลกไปแล้ว ต่อไปเนี่ยใครมีร้านโชว์รูม มีร้าน หน้าร้านมีสินค้ามาสต็อกเนี่ยเป็นเรื่องแปลก ถูกต้องไหมครับ แปลกติเพราะว่าคุณต้องใช้เงินทุนน่ะ แล้วคุณเอาเงินไปจมอ่ะ เอาสินค้าไปจมอ่ะ สต็อกบวมอ่ะ แปลกไหมล่ะ ใช่ไหมครับ เราต้องทำแบบนี้กลับกัน เราต้องต้องทำว่า ใครที่คิดว่าจะต้องไปดูหน้าร้านเนี่ย มันเป็นเรื่องแปลก ต้องไปดูสินค้าตัวอย่าง มันเป็นเรื่องแปลก เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่แปลกเนี่ย คุณดูจากหน้าร้านออนไลน์ คุณสามารถ pre order ของได้ แล้วของก็จะถึงคุณภายในเจ็ดวัน สิบสี่ วัน อย่างนี้เป็นต้น เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องดี ต้องทำแบบนี้ให้เขาเห็นนะครับ แล้วมันก็คือจริงๆ ผมไม่ได้พูดเล่นๆนะครับ ยกตัวอย่าง ประเทศยุโรปและอเมริกา เขาทำ pre order ทำ dropship กันมาก่อนเมืองไทย มานานเป็นสิบ สิบปีแล้ว ผู้ซื้อคนในประเทศเขาเนี่ย เขาก็มองว่าการทำ pre order การซื้อของ pre order การซื้อของ dropship มันเป็นเรื่องปกติ เขารอของจากต่างประเทศ เขาซื้อของ เขาก็สั่งซื้อของของจากต่างประเทศนะครับ eBay เนี่ยขายทั่วโลกถูกไหมครับ คนขายก็เป็นคนขายทั่วโลกมาขายบน eBay สินค้าก็มาจากทั่วโลก แล้วถ้าคนสั่งอยู่อเมริกาอยู่ยุโรป สั่งสินค้าจากเอเชีย เช่นสั่งจากจีน สั่งจากไทย สั่งจากสิงคโปร์ สั่งจากฮ่องกง ระยะเวลาส่งของก็ประมาณ สิบสี่ถึงยี่สิบ วันเช่นเดียวกัน เห็นไหมครับ แล้วผู้ซื้อเขาก็มองว่าเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดาในการสั่งของต้องรอของ เห็นไหมครับ ผมจะชี้เห็นว่าไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดในการสั่งของแบบ pre order แล้วลูกค้าต้องรอ แล้วไม่ต้องมีหน้าร้านให้ดูว่าสินค้าหน้าร้านอยู่ไหน มีหน้าร้านอยู่ต่างประเทศอยู่ที่จีนอยู่ที่ไทย คนอเมริกาคนยุโรปเขาจะบินมาดูไหม มันเป็นไม่ได้เห็นไหมครับ ก็เช่นเทคเช่นเดียวกันนะครับ ยุโรปอเมริกามันคืออนาคตของเมืองไทยนะครับ แล้วเมื่อก่อนอนาคตห่างกันไปเป็นปีๆเป็นสามปีห้าปีสิบปี แต่ปัจจุบันนี้ยุคออนไลน์แล้ว อนาคตของยุโรปและอเมริกา ไม่ได้ห่างกับไทยมากนักแล้วนะครับ ห่างแค่เป็นวันเป็นวีคเท่านั้นเป็นวันเป็นอาทิตย์เท่านั้น เพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าใครที่ยังไม่ทำ pre order ไม่ทำ dropship ตอนนี้ต่อไปจะสายเกินไปจะช้าเกินไป ใครทำก่อนรวยก่อน ใครทำก่อนรุ่งก่อนแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดขยายความให้ฟังอีกนะครับ ผมยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะครับ eBay เนี่ย หรือ Amazon เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีบน เป็นแพลตฟอร์มเว็บไซต์ของอเมริกา มันเป็นตัวอย่างที่ดี พวกแฟชั่นนะครับ หรือสินค้า หรือพวกเทคโนโลยี ผู้นำแฟชั่น ผู้นำสินค้า ผู้นำแฟชั่น เมืองไทยเนี่ยก็ต้องเอามาจาก eBay หรือยุโรปหรืออเมริกา นะครับ เทรนด์ เทรนด์สีเสื้อ เทรนด์แฟชั่น ใช่ไหมครับ สังเกตดูนะครับว่า เทรนด์ในเมืองไทยเนี่ย ก็จะรู้ว่าเทรนด์ปีนี้สีอะไรธีมสีอะไร โดยดูจาก แฟชั่นต่างประเทศเห็นไหมครับ เพราะนั้นก็เช่นเดียวกัน ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าเป็นสินค้า ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็นแฟชั่น เมืองไทย ก็ดูจากยุโรปดูจากอเมริกาเป็นหลัก ถ้าเทรนด์ไปเทรนด์มันคืออะไร เดี๋ยวมันก็มาเมืองไทย นะครับ แล้วสินค้าก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราอยากหาสินค้ามาขายในเมืองไทย แล้วเราไม่รู้ว่าสินค้าอะไรมันจะมาขายเมืองไทยดี เราก็ไปดูเทรนด์จากอเมริกา ดูเทรนด์จากยุโรป ดูเทรนด์บน eBay ได้ สินค้าอะไรที่ขายดีบน eBay วันนี้นะครับ อีกไม่กี่วัน อีกไม่กี่อาทิตย์ มันก็จะขายดีในเมืองไทยเช่นเดียวกัน นะครับ เพราะว่าออนไลน์ มันไม่ต่างกันเยอะแล้วตอนนี้นะครับ ห่างกันไม่ไกล ห่างกันเป็นวันเป็นอาทิตย์เท่านั้น อันนี้ก็เป็น เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่คุณจะหาสินค้ามาขายได้ โดยดูกระแสดูเทรนด์จาก eBay ได้นะครับ เอา eBay เป็นต้นแบบได้ คุณก็ไปหา ของบน eBay ว่าอะไรเป็นขายดี คุณก็เอามาขายในเมืองไทยได้ นะครับ คุณก็ทำเงินได้ นะครับ ทีนี้ มาย้อนถึงว่าการทำ pre order การทำ dropship เนี่ย ก็คือถ้าเราทำออนไลน์ เราควรทำแบบ pre order ทำแบบ dropship แล้วนะครับ ในยุคนี้ คุณไม่ต้องมีหน้าร้านนะครับ ไม่จำเป็น ไม่ต้องมาสต็อกของ ไม่ต้องซื้อของมาสต็อก ไม่ต้องแพ็คของเอง แล้วไม่ต้องส่งของเอง ได้ด้วย นะครับ ถ้าคุณทำ dropship คุณไม่ต้อง ส่งของเองเลย นะครับ คุณให้ซัพพลายเออร์ส่งของให้ลูกค้าโดยตรงเลยนี่อันนี้เรียกว่า dropship ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้า นิยามของว่า pre order ผมจะให้นิยามว่า ให้ซัพพลายเออร์ส่งของมาหาเราก่อน แล้วเราส่งของให้ลูกค้าอีกต่อหนึ่ง วิธีนี้เรียกว่า pre order นะครับ แล้ว การทำ pre order การทำ dropship บนออนไลน์ทำที่ไหนดีที่สุด ผมบอกเลยนะครับว่าตอนนี้ ในเมื่อคุณไม่ต้องใช้ทุนถูกไหมครับ คุณทำ dropship เนี่ยวัตถุประสงค์คือคุณไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องใช้เงินทุนก่อน เพราะฉะนั้นแพลตฟอร์มที่คุณจะเอาของขึ้นขายแบบ pre order แบบ dropship มันก็ต้อง ถ้าจะให้ดีที่สุด คุณก็ไม่ต้องใช้เงินทุนได้ ยิ่งดี ที่ไหนดีที่สุด ก็คือบน Facebook ไงนะครับ บน Facebook มันฟรีนะครับ มันฟรี เพราะฉะนั้นมันก็ฟรีหมดเลย ถ้าแพลตฟอร์มมัน Facebook ฟรี มันเป็นโซเชียลด้วยนะครับ เป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กด้วยยิ่งดีใหญ่ คุณก็ขายบน Facebook นะครับ คุณทำ pre order ทำ dropship บน Facebook เลย Facebook คุณเปิดเพจนะครับ แล้วคุณก็ยังสามารถที่จะ คุณก็ยังสามารถที่จะเปิดร้านค้าบนเพจได้ด้วย คุณก็เอาสินค้าขึ้นขายบนร้านบนเพจที่คุณเปิดขึ้นมาได้เลยแบบฟรีๆนะครับ แล้วในเมื่อคุณมีสินค้า ก่อนหน้านี้คุณอาจจะโพสต์ในสิ่งที่ไร้สาระใช่ไหมครับ คุณอาจจะโพสต์นู่นโพสต์นี่ เช่น คุณโพสต์ของกินโพสต์อาหาร โพสต์ไปเที่ยว คุณก็ถ่ายรูปโพสต์ คุณก็มีเพื่อนมีฝูงอยู่ใน Facebook แล้วคุณก็ถ่ายรูปกินไปไปกินที่ไหน คุณก็ถ่ายรูปอาหาร ไปเที่ยวที่ไหนก็ถ่ายรูปไปเที่ยว คุณเปลี่ยนมาโพสต์สินค้าที่คุณขายแบบ pre order แบบ dropship แทน แล้วก็แทนที่จะคุณโพสต์แบบขายโพสต์อาหารโพสต์ท่องเที่ยวไปเที่ยวถ่ายรูปนะครับไปร้านกาแฟถ่ายรูปอย่างเงี้ยโชว์เพื่อนฝูง ซึ่งมันไม่ทำเงิน ไม่ได้เงิน คุณเปลี่ยนมาโพสต์สินค้าแทนดีกว่าไหม คุณได้เงินด้วยนะครับ คุณจะได้เงินด้วยนะครับ ถ้าเกิดเป็นสินค้าแบบ pre order นะครับ คุณก็จะได้เงินนะครับ คุณก็จะได้เงิน อ่า มาต่อนะครับว่าแทนที่คุณจะโพสต์รูปภาพที่คุณไปถ่ายอาหารไปเที่ยว ถ่ายร้านกาแฟ แต่คุณไม่ได้ตังค์นะครับ คุณไม่ได้ตังค์คุณได้แค่มีเพื่อนกดไลค์มาให้อะไรเงี้ย ถ้าเปลี่ยนมาคุณมาขายแบบ dropship หรือแบบ pre order แล้วคุณก็โพสต์สินค้าแทนอย่างเงี้ยนะครับ คุณได้เงินดีกว่าไหมใช่ไหมครับ ก็ย่อมดีกว่านะครับ คุณทำเงินได้ แล้วคุณก็ไม่ต้องเสียตังค์นะครับ ไม่ลงทุนก่อน แล้วถ้าเกิดมีคนเขาสนใจเขาทักคุณมาอยากซื้อของคุณ แล้วเขาซื้อของคุณ คุณก็ได้เงินนะครับ คุณได้เงินคุณก็เอาเงินตรงนั้น โดยที่ไม่ใช่เงินคุณไปสั่งซื้อสินค้า จากซัพพลายเออร์ แล้วคุณก็เอาของมาส่งให้ลูกค้า โดยที่คุณไม่ต้องควักทุนเลยสักบาทเดียว อย่างเงี้ย นี่คือหลักการการทำ pre order การทำ dropship นะครับ แล้ว Facebook เนี่ยมันมีเครื่องไม้เครื่องมือทุกอย่างให้พร้อมเบ็ดเสร็จนะครับ ไม่ว่าจะเป็น inbox ข้อความการชำระเงิน แล้วก็ฐานแฟน การโพสต์ ก็คือการโพสต์ก็เป็นการโฆษณาอย่างหนึ่ง เป็นการการทำตลาดอย่างหนึ่ง ซึ่งทุกอย่างมันฟรีหมด เห็นไหมครับ ผมว่าอันเนี้ยมันพิเศษสุดแล้วนะครับ ทุกอย่างฟรีหมด ตั้งแต่กระบวนการเอาสินค้ามาก็ฟรีนะครับ ขึ้นขายก็ฟรี ขายของได้คุณก็ไม่ต้องเสียสตังค่าคอมให้ใคร ฟรีหมด Facebook ก็ไม่ได้เก็บตังค์ <laughs> นะครับ เงินคุณก็รับมา ยอดขายรับมา คุณบวกกำไรเรียบร้อยแล้ว คุณก็หักกำไรเก็บไว้ คุณที่เหลือคุณก็ไปซื้อสินค้า เห็นไหมครับ ดีไหม โดยที่คุณไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียว คุณได้กำไรเก็บไว้ก่อน เอาหักกำไรเหลือต้นทุนกูเอาต้นทุนไปซื้อสินค้า แล้วเงินทั้งหมดเนี่ย ถามว่าเงินคุณไหม ก็เงินจากลูกค้ามาให้คุณ เห็นไหมครับ ไม่มีอะไรพิเศษนี้อีกแล้ว คุณทำเรื่องเหล่านี้ให้เป็นเรื่องปกติซะ เรื่องธรรมดาซะ แล้วคุณจะรุ่งนะครับ ผมสรุปแบบนี้เลยนะครับทำให้เป็นเรื่องปกตินะครับ คนที่เคยมองว่าประหลาดประหลาด ต่อไปเขาจะเป็นตัวประหลาด เพราะเขาเป็นคนส่วนน้อย แล้วต่อไปเนี่ย เมืองไทยมันก็จะเหมือนยุโรป เหมือนอเมริกา เหมือน eBay คนซื้อออนไลน์ คนซื้อ pre order คนซื้อ dropship เป็นเรื่องปกติ ไม่จำเป็นต้องมาดูหน้าร้าน ไม่จำเป็นต้องมาดูของ ดูจากออนไลน์สั่งซื้อเลย เพราะถ้าเขาสั่งซื้อกับคนที่เขาเชื่อถือได้ เขาก็ไม่ต้องลังเลต่อไปนะครับ เหมือน eBay เหมือน Amazon นะครับ ถ้าเราสร้างแบรนด์ให้ดี สร้างความน่าเชื่อถือให้ดี คุณขายของแบบ pre order คนก็มาซื้อคุณ ซื้อหนึ่งครั้งเขาเขาก็ได้ของ แล้วเขาก็จะเป็นฐานแฟนของคุณตลอดไป เป็นลูกค้าคุณตลอดไป เพราะเขาจะเชื่อใจคุณแล้วนะครับ แล้วเริ่มต้นในร้านคุณ ถ้าคิดว่า pre order เป็นเรื่องประหลาด คุณก็อาจจะอันไหนที่มันขายได้สักชิ้นสองชิ้น คุณก็รู้แล้วว่าสินค้านี้เป็นสิ่งที่ต้องการของลูกค้า คุณก็ซื้อมาสักชิ้นสองชิ้น มาเก็บไว้คุณนะครับ เก็บไว้เป็นสินค้าพร้อมส่ง ก็อาจจะสต็อกแค่ชิ้นสองชิ้นเท่านั้นเอง ถ้าเป็นสินค้าที่มันขายได้ขายดีนะครับ มีลูกค้าทักมาถามหนึ่งคนสองคนอ้าวเราก็รู้แล้วสินค้านี้เป็นที่ต้องการอย่างนี้เป็นต้น คุณก็อาจจะ สั่งซื้อเก็บไว้ที่คุณสักชิ้นหนึ่งนะครับหรือสองชิ้น ถ้าลูกค้าสั่งซื้อ ถามว่ามีของไหมอ้าวบอกสินค้านี้มีของพร้อมส่งนะครับ แล้วก็ส่งของเลย แล้วบางตัวสินค้าอาจจะไม่มีสต็อกถ้าเป็นลูกค้าลูกค้าบางคนถามมา ตรงนี้สินค้าชิ้นนี้มีของไหมแล้วบอกสินค้าชิ้นนี้เป็น pre order ต้องสั่งนะครับ ใช้เวลาสิบสี่วันนะคุณก็ตอบไปแต่ถ้าสินสินค้าชิ้นนี้มีของเลยเอาไหมอะไรอย่างนี้ไหม ก็คือทำให้มันเป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมดาว่า ถ้าชิ้นนี้มีของชิ้นนี้มีของแล้วต่อต่อไปเนี่ยมันก็จะไม่มีของ ลูกค้าเขาก็ชินแล้วว่า ไม่ได้มีสต็อกก็ได้เดี๋ยวสั่งรอรอเจ็ดวันรอสิบสี่วันเขาได้ของมันก็เป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมดาเท่านี้เองนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับใครสนใจไอเดียแบบนี้ใครสนใจวิธีทำเงิน แบบ เทพๆนะครับแบบนี้ โดยที่ไม่ต้องลงทุนเงินก่อน ไม่ใช้เงินเราก่อน นะครับ วิธีการนี้เรียกว่า dropship หรือ pre order ผมมีคอร์สออนไลน์สอนนะครับ การ ทำ dropship การทำ pre order สินค้า จากเว็บไซต์ Aliexpress มาขายบน Facebook นะครับมาขายบน Facebook ผมสอน ทุกสิ่งทุกอย่างเลย คนที่ไม่เป็นอะไรเลยไม่เคยทำออนไลน์มาก่อนเลย ทำเป็น แน่นอน ผมจะสอนทุกขั้นทุกตอน สอนตั้งแต่คุณไปหาสินค้า วิธีการเทคนิคในการหาสินค้า บน Aliexpress มาขาย ผมจะบอกเทคนิคการหาสินค้า เทคนิคการหาสินค้าจาก eBay ผมก็สอนเทคนิคหาสินค้าในเมืองไทยผมก็สอน นะครับเทคนิคหาสินค้าจาก Aliexpress เองผมก็จะสอนเทคนิค ก็เท่ากับว่าคุณมีแหล่งสินค้ามากมายมีไอเดียในหาสินค้ามากมายมาขายในร้านคุณแบบ ที่คุณไม่ต้องลงทุนก่อนนะครับ แล้ว สอนวิธีหาซัพพลายเออร์ที่ดีเลือกซัพพลายเออร์ที่ดี การสั่งซื้อสินค้าเป็นนะครับคุณสั่งเป็นนำเข้าเป็นสินค้า เสร็จแล้วคุณเอามา dropship มา pre order บน Facebook คนที่ มี Facebook แต่ยังไม่มีเพจผม สอนคุณ ให้เปิดเพจด้วย ผมสอน การเปิดเพจให้คุณฟรีๆเลยนะครับเรียกว่า คุณลงคอร์สเนี่ยคุณเปิดเพจเป็นด้วย แล้วสอนให้คุณมีร้านค้าบนเพจได้อีกสอนให้คุณเปิดร้านเป็นสอนให้คุณเอาสินค้าขึ้นบนร้านเสร็จเลยนะครับเรียบร้อย คุณ เอาสินค้าหาสินค้าได้แล้วคุณก็เอาสินค้ามาขึ้นขายบน Facebook บนร้านบนเพจของคุณเลย แล้ว กระบวนการถ้าคุณขายได้มีกระบวนการยังไงบ้าง ผมก็สอนคุณหมดเลยนะครับ ว่าชำระรับเงินแล้วเนี่ย คุณกลับไปสั่งซื้อซัพพลายเออร์ต้องทำยังไงบ้าง ไปติดต่อซัพพลายเออร์ยังไงบ้างนะครับ เมื่อ ซัพพลายเออร์รับเงินคุณแล้วเขาส่งของให้คุณ คุณจะรู้ได้ยังไงว่าสินค้าถึงไหนแล้ว ติดตามสินค้ายังไง ขั้นตอนทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจนสินค้าถึงลูกค้า ผมจะสอนอธิบายให้คุณหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกกระบวนการนะครับ ทุกขั้นทุกตอน เรียกว่า ราวกับว่าจับมือคุณทำนะครับ ผมสอนเป็นคอร์สออนไลน์ แต่ว่าคุณเห็นขั้นตอนทุกสิ่งทุกอย่าง ผมสอนให้คุณเห็นหน้าจอทุกขั้นทุกตอนนะครับ คอร์สนี้เนี่ยราคาเต็มเนี่ยมัน เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ถ้าใครดูไลฟ์นี้นะครับ ผมจะให้ราคาพิเศษนะครับ ลดเหลือ วันนี้เหลือ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ราคานี้ผมจะให้ถึงวันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้ก่อนเที่ยงคืนนะครับ ถ้าเลยวันพรุ่งนี้ก่อนเที่ยงคืน ราคาก็จะปรับขึ้นนะครับ ราคาจะปรับขึ้น ราคาจะปรับขึ้นทุกๆครั้งนะครับ ที่ผมออกมาไลฟ์นะครับ แล้วก็จะขึ้นไปเรื่อยๆแน่นอนนะครับ ถ้าใครลงก่อนก็จะได้ราคาพิเศษ แล้วใครทำก่อนก็จะรุ่งก่อนนะครับ ใครทำก่อนรุ่งก่อนแน่นอนนะครับ คุณไม่ต้องใช้เงินลงทุนอะไรเลยสักบาทนึงในการมีอาชีพมีธุรกิจออนไลน์บน Facebook ทำ dropship หรือ pre order นะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดด้านล่างนะครับ ก็ทักกันมาได้นะครับสำหรับไลฟ์วันนี้เพื่อไม่ให้มันยาวเกินไปนะครับ ไลฟ์นี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ ในไลฟ์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ